สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเวลาเหมือนจะผ่านไปเร็วแวบเดียวตอนที่เราสนุก แต่กลับเดินช้าเหลือเกินตอนที่เราทำงานที่ไม่ชอบ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เอาละดำดิ่งสู่ความลับของจักรวาลและเวลา ดูอวกาศ เวลาเป็นเหมือนผืนผ้าสี่มิติ หรือผืนพรมจักรวาลก็ว่าได้ ซึ่งเป็นรากฐานของสรรพสิ่งรอบตัวเรา แต่ประเด็นสำคัญก็คือ เวลาไม่ใช่สิ่งที่คงที่นะครับ แตกต่างจากนาฬิกาข้อมือของเรา มันเป็นมิติที่สามารถยืดและหดได้ เหมือนกับยางยืดอวกาศ ที่ขยายและหดตัวตอบสนองต่อความแปรปรวนของจักรวาล นี่ไม่ใช่แค่แนวคิดปรัชญาที่ลึกซึ้ง แต่เป็นส่วนพื้นฐานของฟิสิกส์ไม่แพ้แรงโน้มถ่วงหรือแสงนี่เอง ดังนั้นเมื่อเพื่อนๆติดอยู่ในที่ประชุมที่น่าเบื่อ เวลาเหมือนจะยืดออกไปนานขึ้นนานขึ้น ในขณะที่มันกลับรวบรัดผ่านไปในระหว่างการเล่นรถไฟเหาะตีลังกา นี่คือลักษณะของเวลาที่ไหลลื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลายืดหดได้ แล้วอวกาศเป็นแบบเดียวกันไหม ว่าแต่ถ้าบอกว่าพื้นดินที่เราเหยียบย่ำอยู่นั้นกำลังบิดโค้งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของอวกาศและเวลาอยู่ล่ะ วัตถุทุกชนิดที่มีมวลตั้งแต่ก้อนกรวดที่เล็กที่สุด ไปจนถึงดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดล้วนส่งผลต่ออวกาศและเวลาโดยรอบทั้งสิ้น ลองนึกภาพสนามแทมโพลีนสิครับ มันแบนและตึง เป็นตัวแทนของอวกาศ3มิติของเรา ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆวางลูกบอลไว้กลางสนามแทมโพลีน จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือมันจะบุ๋มลงไป มันจะสร้างแอ่งหรือรอยโค้งบนสนามแทมโพลีน นี่คือลักษณะที่มวลส่งผลต่ออวกาศและเวลา มวลยิ่งมากก็ยิ่งโค้งมาก ดังนั้น ดาวเคราะห์อย่างโลกของเราจึงสร้างรอยบุ๋มในอวกาศ และเวลามากกว่าดาวเคราะห์น้อย และดาวฤกษ์ที่สร้างรอยบุ๋มที่ใหญ่กว่า ดังนั้นเมื่อวัตถุขนาดเล็กเข้ามาใกล้ๆกับวัตถุขนาดใหญ่เหล่านี้ พวกมันไม่เพียงแค่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง แต่ยังเริ่มเคลื่อนที่ไปตามแนวโค้งนี่เอง เอฟเฟกต์การบิดและโค้งงอเหล่านี้ คือสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อแรงโน้มถ่วงนี่เอง ไม่ใช่ว่าโลกดึงดูดวัตถุเข้าหาตัวเองเป็นเส้นตรงนะครับ แต่เป็นเพราะวัตถุเคลื่อนที่ตามเส้นทางโค้งในอวกาศและเวลาที่มวลของโลกสร้างขึ้น ได้อธิบายว่าทำไมดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์โคจรรอบโลก พวกมันต่างก็แค่ติดตามรอยบุ๋มและรอยโค้งในอวกาศ และเวลาที่สร้างโดยวัตถุที่มีมวลมากกว่า ต่อมากล่าวให้เข้าใจง่ายๆว่า มวลนั้นบอกอวกาศว่าจะโค้งอย่างไร และรอยโค้งนั้นบอกวัตถุว่าจะเคลื่อนที่ยังไง นี่คือหัวใจสำคัญของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ ซึ่งเป็นความคิดที่ปฏิวัติวงการ เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและแรงต่างๆที่มีผลภายใน ดังนั้นยิ่งวัตถุมีมวลมาก ก็ยิ่งทำให้กาลอวกาศโค้งมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรามีวัตถุที่มีมวลมหาศาลล่ะ เข้าสู่ยุคของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ บุคคลผู้กล้าหาญที่จะจินตนาการถึงจักรวาลที่กาลอวกาศเชื่อมโยงกัน ไอน์สไตน์ได้เสนอแนวคิดสุดโต่งที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลตลอดไป ทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขา ซึ่งเป็นสมมติฐานที่ก้าวล้ำ ได้ชี้ให้เห็นว่ากาลอวกาศไม่ใช่สิ่งที่แยกจากกัน แต่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เชื่อมโยงถึงกัน เรียกว่ากาลอวกาศ ทฤษฎีนี้ได้วาดภาพจักรวาลที่ห่างไกลจากความอยู่เฉย แต่เป็นจักรวาลที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โค้งงออยู่ภายใต้อิทธิพลของวัตถุที่มีมวลมาก เช่นดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ มวลยิ่งมาก การบิดเบี้ยวก็ยิ่งมากขึ้นด้วย ก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าสนามโน้มถ่วงนี้เอง เราอาจคิดว่าทั้งหมดนี้ฟังดูน่าสนใจดี แต่มันเกี่ยวข้องอะไรกับเราล่ะ ลองดูตัวอย่างเทคโนโลยี GPS ระบบของเราวางอยู่บนดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ส่งสัญญาณไปมาตลอดเวลา ทีนี้ถ้าเราไม่คำนวณการบิดของกาลอวกาศ อันเกิดจากมวลของโลก สัญญาณเหล่านี้ก็จะเดินทางเป็นเส้นตรง และพิกัด GPS ของเราก็จะคลาดเคลื่อนไปหลายกิโลเมตร ลองนึกภาพว่าถ้าเราพยายามหาร้านกาแฟ แต่ดันไปโผล่กลางทาง ด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เราเข้าใจว่าเส้นทางของสัญญาณเหล่านี้เป็นเส้นโค้งไม่ใช่เส้นตรง ความเข้าใจนี้ช่วยให้เราสามารถทำการแก้ไข เพื่อให้แน่ใจว่า GPS ของเราได้นำพาไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างแม่นยำ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย